เคยสงสัยกันไหมว่า youpiker คืออะไรแล้วจะเป็น youpiker ได้ไงกัน สวัสดีครับ ผมปั้นนะฮะ content creator จาก youpik และนี่คือรายการกูรู youpik รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชะ เคยสงสัยกันไหมว่า youpiker คืออะไร เฮ้ย youpiker คืออะไรวะ คล้ายๆยูทูบเบอร์หรือเปล่า อ่ะ อันเนี้ยคล้ายๆกันครับยูทูบเบอร์ก็คือ member หรือว่าคนที่เป็น user ของ YouTube ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น youpik ปั๊บเนี่ย ก็คือว่าเรามี user ที่ดาวน์โหลด แต่คนที่เป็น member ของ youpik เขาเรียก youpiker นะครับ อ่ะแล้วจะเป็น youpiker ได้ไงกัน เราต้องซื้อสินค้าที่มีโลโก้นี้ youpik Choice 1 คือราคาคุ้มมาก 2 ก็คือว่าเป็นสินค้าที่ทาง youpik คัดมาแล้วเป็นแบรนด์ดัง เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ซื้อเสร็จปั๊บได้ทั้งสินค้าและได้ทั้งสถานะเป็น youpiker ด้วยนะฮะ เช่นตัวผมเนี่ยผมซื้อสินค้าตัวนี้ไป โหคุ้มมากเลย คือเราสามารถที่จะเอามาทำเครื่องครัวได้เป็น Master Chef ต่างๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็เราสามารถเอาสินค้าเนี่ยไปสร้างคอนเทนต์ได้อีกด้วย ต่อมาครับ ถ้าเกิดเราเป็น youpiker ข้อดีของมันคืออะไร 1. เราช็อปเราได้ cashback นะฮะ ตัวอย่างเช่นผมไปช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตปกติใช่ไหมเดี๋ยวเนี้ยผมมาช็อปสินค้าที่ youpik หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแชมพูสระผมหรือแปรงสีฟันยาสีฟันต่างๆ ใช่ไหมฮะ ผมมาช็อปที่ youpik หมดเลย เพราะว่าผมได้เงินคืน ข้อที่ 2 ก็คือว่าถ้าเราแชร์ปุ๊บ เราอาจจะมีสิทธิ์ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยสมมติว่าเราใช้สินค้าจริง แชร์ให้เพื่อน เฮ้ยสินค้ามันดีมากเลย ผมเคยนะฮะ ใส่เสื้อ GQ มาหล่อมากเลย ก็คือว่าแบบโชว์เลยฮะ เทโค้กให้เพื่อนดู เพื่อนเห็นว่าแบบเฮ้ยมันฟังก์ชันนี้มันเหมาะจริงมันดีจริงเขาซื้อตามผม ผมก็ได้ค่าคอมประมาณแบบตามที่แบรนด์เขากำหนดให้ผมนะฮะ โอเค สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะไปช็อปสินค้า youpik Choice ตัวไหนได้บ้าง มีนี่เลยครับ list สินค้าของเขาเยอะมากฮะ สินค้าคุ้มแบรนด์ดัง สินค้ามีคุณภาพทั้งนั้นเลยฮะ ผมมีเทคนิคนะฮะ เพราะว่า youpik เนี่ยเขาให้คูปองสำหรับลูกค้าใหม่ 30 บาททุกคนนะฮะ ก็บอกเพื่อนเลยครับว่า เฮ้ยแทนที่ไปช็อปที่อื่นมาช็อปลิงก์ผมสิ มีคูปอง 30 บาทให้ด้วยได้ส่วนลดด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะฮะ บอกเพื่อนช็อปครั้งนี้แล้วให้เพื่อนเป็น youpiker ด้วยกัน จะได้ช็อปคุ้มด้วยกัน แชร์ด้วยกันสนุกไปด้วยกันเลยนะฮะ EP ต่อไปจะเป็นใครจะ cover topic อะไรมาจากไหนอย่างไรก็ตามนะฮะ ก็รอติดตามกับรายการกูรู youpik นะฮะ รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชร์